อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะฮะว่าจะไปสอบถามนักวิเคราะห์หน่อยนะฮะว่า หุ้นเช้านะครับในสัปดาห์นี้นะฮะทำไมมันปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยนะครับกับเจ้าหน้าที่วิเคราะห์เทคนิคฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบล.เอเชียพลัสนะครับคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณประกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างสดใสนะฮะอย่างเช้านี้เนี่ยตลาดหุ้นบวกไปเกือบเกือบสิบจุด
ครับ ครับ
มันมีสาเหตุปัจจัยอะไรบ้างฮะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของสงกรานต์แรลลี่นะครับ ตามสถิติแล้วเนี่ยในเดือนเมษายนนะครับ โดยเฉพาะต้นเดือนเนี่ยหุ้นไทยมักจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ใน สิบสี่ ปีที่ผ่านมาก็มี สิบสอง ปีนะครับ ที่หุ้นไทยจะปรับเพิ่มขึ้นในช่วงต้นเมษายนนะครับ เป็น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ในทุกๆปี เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็เลย ก็เลยยังอยู่ในเชิงของสถิติอยู่นะครับ ไม่ค่อยแปลกอะไร
อืม
ครับ
ครับและดูๆแล้วเนี่ยพอมาถึงช่วงบ่ายวันนี้มันจะยังดีต่อเนื่องไหมฮะ
โครงสร้างการเคลื่อนไหวของหุ้นไทยช่วงเช้านะครับ ยังค่อนข้างมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่าไอ้กลุ่มที่ควรขึ้นดันไม่ขึ้นนะครับ กลุ่มที่ไม่ควรขึ้นดันขึ้นจังนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยยังคงปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้ที่เราค่อนข้างกังวล เพราะว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาประมาณ เอ่อ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็ถือว่า
อืม
outperform ตลาดมากนะครับ ทั้งๆที่กำไรตลาดของกลุ่มตัวธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะไม่ได้ดีเท่ากับตัวตลาดนะครับ ตลาดมีกำไรปีนี้น่าจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มธนาคารโตแค่ สิบห้า เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มธนาคารมันขึ้นเลยตลาดไปมากแล้วนะครับ
อืม
การที่ตลาดถูกนำโดยกลุ่มพลังงานแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะหุบลงมาเร็วนะครับ
ครับ
กลุ่มธนาคารพาณิชย์อาจจะโดน take profit ลงมาเร็วได้ แต่ตลาดอาจจะไม่แย่มากนัก ถ้าเกิดกลุ่มที่มันนิ่งมาโดยตลอดและ laggard โดยตลอดอย่างกลุ่มพลังงานเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยพยุง นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปโดยในช่วงสั้นเนี่ยตอนนี้ตัว driver ที่มันควรจะได้เนี่ยมันไม่ได้ได้นะครับไอตัวที่ขึ้นนำขึ้นไปอยู่เนี่ยมันเป็นตัวที่พร้อมเสี่ยงที่จะลงตลอดเวลาอาจจะทำให้ตลาดเนี่ยหุบเร็วได้ก็ต้องระวังครับ
ครับ อืมกลุ่มแบงก์ที่คุณประกิตบอกว่าตอนนี้เนี่ยโดดเด่น
ครับ
หลายคนบอกว่ามันเป็นการที่นักลงทุนเนี่ย เวียนกลุ่มการลงทุนหรือเปล่า
เอ่อยังไม่ได้เวียนเลยนะครับก็ยังค้างอยู่แต่ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์อยู่นะครับ
อืม
โดยเฉพาะนักลงทุนต่างประเทศก็ยังคงอัดเม็ดเงินลงมาในกลุ่มแบงก์โดยเฉพาะตัวแบงก์ใหญ่ นะครับ เอส ซี บี เค-Bank แล้วก็ บี บี แอล ซึ่งอย่าง เอส ซี บี กับ เค-Bank เนี่ยก็ เรียกได้ว่าเกือบถึงหรือเกินมูลค่าพื้นฐานไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนักลงทุนประเภทสถาบันเนี่ยเมื่อเห็นแบบนี้เขาก็จะทำการขายออกมาอีกอยู่ดี
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นแรงขายของสถาบันเนี่ยอัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
อืม
เพราะต้องอย่าลืมว่าเขามีเม็ดเงิน
ครับ
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ยังค้างพร้อมที่จะขายในปีนี้เนี่ยยังเหลืออีกประมาณกว่า ห้าหมื่น กว่าล้านบาทด้วยกันนะครับ ก็จะเห็นหุ้นขึ้นมาเยอะนะครับ เขาอาจจะขายลงมาได้ ส่วนฟันโฟเนี่ยที่เราลุ้นว่าจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเข้ามาแล้วค่อนข้างมาก
ครับ
เก้าหมื่น อ๋อ เก้าจุดห้า หมื่นล้านบาทด้วยกัน ก็ใกล้แสนล้านเข้าไปทุกทีนะครับ
อืม
ก็ไม่มีทางที่เขาจะเข้าอยู่ขาเดียวตลอดเวลา สุดท้ายแล้วเขาก็ต้อง take profit อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกินมูลค่าพื้นฐานแบบนี้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงตลอดเวลาว่าจะถูก
อ๋อ
take profit ได้นะครับ
อืมอืมนะฮะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนล่ะฮะควรจะลงทุนไงฮะ
กลยุทธ์การลงทุนก็คือว่าเราคงไม่ควรไปเล่นหุ้นตามตลาดนะครับเช่นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ลืมได้ก็ลืมไปนะครับก็อย่าไปเล่นเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างอันตรายต้องเข้าใจว่ามันเกินมูลค่าพื้นฐานส่วนกลุ่มพลังงานเนี่ยเราลงทุนได้นะครับก็ควรเลิกลงทุนหุ้นที่ยัง laggard นะครับ ถ้าอย่างเป็นกลุ่มปตทเนี่ยก็ไม่ขอแนะนำเพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงเรื่องของสผที่อาจจะต้องเพิ่มทุนนะครับอาจจะเน้นหนักไปทางด้านบ้านปูนะครับหรือ ไอ วี แอล แต่บ้านปูตอนนี้ก็ยังได้ปัจจัยกดดันเรื่องราคาถ่านหินที่ยังอยู่ในระดับต่ำในตั้งแต่ต้นปีนะครับก็พักไว้ก่อนนะครับเราอาจจะไปเลือก ไอ วี แอล นะครับที่ราคาคอตตอนเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ต่อโพลีเอสเตอร์นะครับเพราะโพลีเอสเตอร์เป็น สินค้าทดแทนจากคอตตอนได้เพราะฉะนั้น ไอ วี แอล เนี่ยก็จะรับประโยชน์ในส่วนตรงนี้ได้นะครับเราก็อาจจะเน้นไปทางตรงนี้หรือดีที่สุดเนี่ยก็เล่นกับหุ้นที่กำไรงวดไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะมาแน่ๆนะครับหรือดีจากไตรมาสสี่แน่ๆนะครับก็คือ
ครับ อืม ครับ
พวกกลุ่ม ยานยนต์นะครับสมบูรณ์สแตนเล่นะครับแล้วก็ต่อเนื่องโดยสินเชื่อเช่าซื้อก็คือ ที แคป แล้วก็ ที เค ที เค ก็คือทิติกรนะครับเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์แล้วก็หุ้นกลุ่มหลักทรัพย์นะครับ
ครับ
เค จี ไอ อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วล่าสุดเนี่ยกลุ่มที่น่าสนใจมากๆก็คือกลุ่มนิคมนะครับซึ่งอย่างตัวเหมราชกับโรจนะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นในในช่วงสั้นนะครับแล้วก็มาเลือกเล่นหุ้นกลุ่มนี้ครับ
อืม ครับครับ
ครับ
สำหรับนักลงทุนท่านไหนนะฮะถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอยากจะปรึกษาการลงทุนนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ถึง สาม นะครับมีสายเข้ามาแล้วนะครับคุณกัลยานะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณกัลยาครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเชิญเลยฮะ
ขอทราบว่า เคแบงก์ ตอนนี้ราคายังไงคะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เคแบงค์ นะครับก็มูลค่าพื้นฐานของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับแต่ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นมาอยู่ค่อนข้างใกล้เคียงแล้วกับมูลค่าพื้นฐานของเรานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถือว่าเกินมูลค่าพื้นฐานไปด้วยซ้ำไปเพราะนั้นดีที่สุดก็ เตรียมขายทำกำไร นะครับถ้าจะซื้อไม่แนะนำนะครับก็แนะนำเป็นขายทำกำไรดีกว่า
อืมเตรียมขายทำกำไรนะฮะ
นะครับ ครับ
ครับมีคำถามอื่นอีกไหมฮะคุณกัลยาฮะ ครับสำหรับนักลงทุนท่านไหนนะฮะ
โอ้โหพอบอกขายปุ๊บเงียบเลย
<laughs> ก็ถือว่ามันเกินมูลค่าอยู่นะฮะอ่ะมีสายมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับชื่ออะไรนะฮะ
จะขอ ปัญญาครับผม
ครับเชิญเลยครับ
จะขอสอบถามช่องสามครับ ผมมีช่องสามที่ห้าสิบสองจุดห้าครับ
บี อี ซ
และ
ี
ครับผมแล้วก็เซเว่นครับ มีเซเว่นที่หกสิบห้าจุดห้าครับรบกวน
บี อีซีบีอีซี บี อี ซี เราก็มองว่าเกินมูลค่าพื้นฐานเช่นเดียวกันครับกลุ่ม Entertain นะครับก็
อืม
Fair Value ที่เราวางไว้ก็อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทด้วยกันนะครับก็มองว่าจริงอยู่ว่าปัจจัยเร่งเนี่ยมันก็มีในเรื่องของการปรับเพิ่มเรทค่าโฆษณานะครับแต่ว่าเราก็ได้รวมอยู่ในประมาณการไว้อยู่แล้วซึ่งรวมทั้งปีมันได้ สี่สิบห้า บาทนะครับ Fair Value ถ้าตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างเรียกได้ว่าอยู่ที่ ห้าสิบบาทก็เกินเพราะฉะนั้น
อืม
คำตอบเดียวคือขาย
ขายเลยนะฮะ
นะครับ
ครับเมื่อกี้มีอีกตัวหนึ่งที่คุณปัญญาถามทิ้งไว้ เซเว่น ซี พี ออ ใช่ไหมฮะ ซี พี โอ เป็นไงฮะตอนนี้
ซีพี โอ ตอนนี้ก็หกสิบเจ็ดบาทนะครับ ก็ถือได้เรียกว่าเกินมูลค่าพื้นฐานเช่นเดียวกัน แต่ว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็ดูทั้งตลาดแล้วยังมีโอกาสที่จะผลักดันขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็ทั้งกลุ่มเนี่ยมันไปกันหมดแล้วนะครับ ก็ยังมีโอกาสได้นะครับสำหรับ ซี พี โอ ก็สักครู่นะครับ
ครับ
ช่วงนี้สามารถเล่นระยะสั้นได้นะครับ ก็เชื่อว่ายังไปได้ถึงประมาณ หกสิบเก้า บาท
หกสิบเก้า
ก็ หกสิบเก้า บาท แล้วก็ทำการขายกำไรซะ
ครับ
แต่จริงแล้วเนี่ยถ้าวัดกันในเรื่องของแง่มูลค่าพื้นฐานแล้วแฟนเราค่อนข้าง conservative นะครับ อยู่ที่ หกสิบสองจุดแปด มันเกิน
อืม
แต่เนื่องจากว่าทั้งกลุ่มเนี่ยกำลังมาอยู่ ก็เลยอยากจะให้ถือทนไปถึงสัก หกสิบเก้า ครับ แล้วก็รีบทำขายทำกำไรออกมา
อ๋อ ตอนนี้ หกสิบเจ็ด นะฮะ
ครับ
ก็อีก สอง บาทนะฮะอ่ะ
ครับ
นะฮะ มาอีกสายหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับเชิญเลยฮะ
ค่ะ เมื่อกี้นี่ค่ะค่ะ ที่หุ้นของ เคแบงค์นะคะ
อ๋อเคแบงก์ต่อนะฮะ
ครับ
ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ยินนะคะพอดีสายเทหลุดไปนะคะค่ะ
อ๋อ
<laughs>
ง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยครับ
ค่ะพอดีติดอยู่ที่
ขายทำกำไรครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เท่าไหร่คะ
วันนี้ตอนนี้นะครับ K-Bank
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ดันขึ้นมานะครับ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ครับ ดีเลยครับ ขึ้นมาก็ขายซะครับ
เอ่อ วันนี้ขายได้แล้วใช่ไหมคะ จะขึ้นกว่านี้ไหมคะ เห็นบอกเขาบอกว่าเคย
เอ่อมีโอกาสมีโอกาสที่จะไปถึง
ถึง
หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า ไหม มีนะครับ แต่ว่าเราอาจจะซอยทยอยขายทีละครึ่งก็ได้ อาจจะครึ่งหนึ่งวันนี้ก่อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งไว้ถือลุ้นนะครับ ไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า ครับ แต่ถ้าจะให้ถือยาวๆเพื่อหวังอะไรรีเทิร์นเยอะๆ
อืม
ผมมองว่าสู้ขายตัวนี้เอากำไร แล้วก็ไปลงหุ้นตัวอื่นที่น่าจะมาจริงๆดีกว่านะครับ ที่มันยังต่ำกว่ามูลค่าพื้น
อ๋อ
เอ่อตอนนี้หน้าตัวไหนน่าเล่นล่ะคะ
ฐาน ตอนนี้ตัวที่น่าเล่นก็เมื่อกี้ได้ list ไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
พอดีเพิ่งเปิดเข้ามานะคะ
ก็คือว่ามันจะมี
ครับ
ค่ะ
หุ้นยานยนต์นะครับที่น่าจะมาได้ทั้งปีก็คือสมบูรณ์กับสแตนเล่นะครับ
ครับ
ต่อด้วยสินเชื่อเช่าซื้อนะครับ ที แคป กับ ที เค แล้วก็ต่อด้วยกลุ่มหลักทรัพย์นะครับ เค จี ไอ แล้วก็ตอนนี้ถ้าจะเป็นธีมเอาแบบว่าเอามันนะครับ ก็เล่นกับกลุ่มนิคมนะครับ ก็เหมราชกับตัวรจนะ
อืม ครับ ครับเอาละฮะ
ครับ
มาอีกสายหนึ่งแล้วนะฮะ สายสุดท้ายแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ชื่ออะไรฮะ
เอ่อคุณเชษฐ์ครับ
ครับ เชิญเลยครับ
เอสโซครับ สิบสองจุดหก รับได้ไหมฮะ แล้วก็แนวต้านเท่าไหร่ฮะ ขอบคุณครับ
เอสโซครับ
เอสโซ สิบสองจุดหก รับได้ไหมนะครับ ไม่ได้ครับ ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ อยากรอดูมัน test สัก สิบสองบาท สิบตังค์ก่อนดีกว่านะครับ
อืม
ก็ไว้รอดูที่ สิบสองบาทสิบ นะครับ ถ้ารับได้ค่อยซื้อนะครับ
ครับ อ่ะ เอาละครับ ขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณคุณประกิตด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณประกิตสิริวัฒนเกตนะครับ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์เทคนิคฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบล.เอเชียพลัสนะครับ ที่มาวิเคราะห์ให้เราฟังนะครับ อ่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการนี้นะครับ ไต่บันไดเซียนนะครับ วันนี้จะพาไปดูนะครับ เรื่องของการวิเคราะห์หุ้นกลุ่มสื่อสารนะครับ ว่าหลังจากนี้ไปจะมีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะครับ และผมเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์ต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะฮะ สวัสดีครับ
ธุรกิจมือถือนะครับทางธนชาตเนี่ยเรามีมุมมองเชิงบวกนะครับเนื่องจากเราเชื่อว่า ธุรกิจมือถือกำลังจะเข้าสู่วัฏจักรการเติบโตรอบใหม่นะครับหนุนโดยตัวความต้องการใช้บริการทางด้าน สามจี ที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะดูจาก Facebook User ที่มีอยู่มากกว่า สิบเอ็ด ล้าน User แล้วรวมถึงการดาวน์โหลด ข้อมูลผ่านมือถือที่พบว่ามีการดาวน์โหลดเนี่ยมากกว่า สิบเจ็ด ล้านเครื่องนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราเชื่อว่าการประมูลใบอนุญาต สามจี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับจะมีส่วนอย่างมากที่ทำให้ตัว provider ทั้งหลายเนี่ยสามารถลดต้นทุนทางด้านสัมปทานลงได้เป็นอย่างมากนะครับจากที่ปัจจุบันเนี่ยจ่ายกันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยเราเชื่อว่าจะประหยัดไปได้มากกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวธุรกิจเนี่ยยังเป็นที่เรียกว่า defensive นะครับคือได้รับผลกระทบน้อยจากเศรษฐกิจที่ ยังไม่ได้ฟื้นตัวเร็วมากนักนะครับในมุมกลับเนี่ยในหลายครั้งที่ผ่านมาเวลาเกิดภาวะที่เศรษฐกิจชะลอตัวลงหรือถดถอยเนี่ยก็ได้พิสูจน์นะครับว่าความต้องการใช้บริการทางด้านมือถือเนี่ยถ้าถูกกระทบน้อยมากและกระแสเงินสดของบริษัทเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากอีกด้วยนะครับแง่ของมูลค่าหุ้นเนี่ยเราพบว่ามูลค่าหุ้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกอยู่นะครับโดยเราเชื่อว่าจะมีการอัปเกรด เอ่อ earning เนี่ยตามมาการย้ายฐานลูกค้าจากระบบปัจจุบันไปยัง สามจี เนี่ยจะเกิดเร็วกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะครับถ้าดูจากประสบการณ์ของประเทศที่ทำ สามจี ก่อนหน้าบ้านเราเนี่ยเราพบว่าใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณ สี่ ปีในการย้ายฐานลูกค้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กรณีประเทศไทยเนี่ยเราเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่ถึง สอง ปีก็น่าจะย้ายมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเนื่องจากมีความต้องการใช้งานอยู่แล้วและตัว โอเปอเรเตอร์ เนี่ยก็มีแรงจูงใจที่จะให้คนย้ายมาเป็นใบอนุญาตใหม่เนื่องจากสามารถประหยัดต้นทุนสัมปทานลงได้มากนะครับขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของสัดส่วนรายได้ที่ไม่ใช่เสียงนะที่เรียกว่า non voice revenue นะครับก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตในเกณฑ์ที่สูงมากด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ย non voice มีสัดส่วนเพียงประมาณไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะครับแต่เราพบว่าในประเทศที่ทำ สามจี ก่อนหน้าบ้านเราเนี่ยตัวเลขกลับหัวกลับหางเลยนะครับตัว non voice จะขึ้นไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลเหล่านี้เนี่ยเราเชื่อว่าจะมีการอัปเกรดตัวผลประกอบการในความเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ตามมานะครับในเชิงของมูลค่าหุ้นนะครับจากในตารางนี่ก็จะเห็นนะครับว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ย เทรดที่ พี อี ก็ไม่ได้สูงมากนักเมื่อเทียบกับศักยภาพการเติบโตนะครับแต่จุดเด่นที่น่าสนใจก็คือตัวเงินปันผลนะที่อยู่ในระดับสูงมากนะครับคือในตัวเด่นที่เราแนะนำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก InTouch หรือตัว Advance สาม ตัวนี้นะครับเราพบว่ามีความสามารถในการจ่ายเงินปันผลเนี่ยเกิน หกเปอร์เซ็นต์ ทั้ง สาม ตัวครับนะ และที่สำคัญก็คือแม้ในช่วงที่ต้องลงทุน สามจี ที่ต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับตัวสัดส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้สบายๆไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนครับจะมีแรงกดดันหน่อยก็ตัว True ที่ยังมีหนี้สินต่อทุนค่อนข้างสูงนะครับโดยนักวิเคราะห์ของทางธนชาตเนี่ยเราประเมินว่า ในกรณีของ True เนี่ย ในสิ้นปีนี้สัดส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ที่ หกจุดสาม เท่า ซึ่งคนละเรื่องกับตัว Advance ซึ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เท่า ในขณะที่ ดี แท็ก อยู่ที่ ศูนย์จุดหก เท่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าประเมินในภาพรวมทั้ง Upside ในแง่ราคาหุ้น ทั้งเงินปันผล แล้วก็ความแกร่งทางการเงินเราชอบในส่วนของตัว ดี แท็ก น่าจะมี upside มากกว่าเพื่อนนะครับ โดยเราประเมินว่ามูลค่าที่เหมาะสมเนี่ยจะอยู่ที่ตรง เก้าสิบสาม บาทนะครับ ในขณะที่ตัว Advance เนี่ยเราประเมินไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะฮะ ในขณะที่ True เนี่ยเราคิดว่าเต็มมูลค่าไปแล้วนะครับ ในส่วนตัว InTouch เนี่ยถ้า Advance ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ จริงนะครับ และตัวไทยคมขึ้นไปอยู่ที่ตรงแถว สิบห้าสิบหก บาทเนี่ยมูลค่าหุ้นของตัว InTouch ก็จะทะลุตรง หกสิบ บาทขึ้นมา เนื่องจากสินทรัพย์หลักของตัว InTouch เนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัว Advance นั่นเอง ในขณะที่รับปันผลมาเท่าไหร่ ก็มีนโยบายจ่ายออกทั้งหมด แล้วก็ยังมีโอกาสด้วยนะครับ ในกรณีที่มีการขาย Advance ออกมาบางส่วนเนี่ยก็จะจ่ายปันผลพิเศษออกมาสำหรับตัว InTouch นะครับ เพราะฉะนั้นใน sector นี้เรามีมุมมองเชิงบวกเนื่องจากเป็นหุ้น Defensive แล้วก็จ่ายเงินปันผลในระดับที่สูง ถ้าเรียงตามความน่าสนใจจาก Upside เนี่ยเรามองตัว ดี แท็ก น่าสนใจมากกว่าเพื่อน รองลงมาก็เป็นตัว InTouch แล้วก็ตามด้วยตัว Advance และไม่แนะนำสำหรับตัว True ครับอันนี้ก็คือความเห็นในส่วนของกลุ่มสื่อสารครับ กราฟนี้นะครับก็เป็นค่า พี อี ยาวๆของตัวหุ้น Advance แล้วก็หุ้น ดี แท็ก นะครับ ก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะเทรดสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตในกรณีของ Advance เนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดหก เท่านะครับ เป็นค่าเฉลี่ยยาวๆนะครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ เป็นต้นมาปัจจุบันเนี่ยอาจจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยนะครับ แต่ก็คงไม่ทราบกันดีนะครับว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยความวุ่นวายทางการเมืองมีผลทำให้หุ้นกลุ่มสื่อสารถูกตรวจสอบเรื่องสัมปทานทำให้เทรดกันที่ พี อี ต่ำกว่าปกตินะครับ เราเชื่อว่าตลาดจะยอมรับการเทรดที่ พี อี สูงกว่าเกณฑ์เฉลี่ย เนื่องจากตอนนี้ปันผลดี แล้วก็ผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นก็อยู่ในระดับที่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในกระดานนะครับ ในขณะที่ตัว ดี แท็ก ก็คล้ายๆกันนะครับอยู่ในสถานการณ์เดียวกันค่าเฉลี่ย พี อี ในอดีตเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่า คือประมาณสัก สิบเอ็ดจุดห้า เท่านะครับ แต่เราก็เชื่อว่าจะเทรดสูงกว่าเช่นกันนะครับณ ปัจจุบันเนี่ยขยับขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าเทียบกับราคาเป้าหมายเราเชื่อว่าผลประกอบการเนี่ยจะเติบโตอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แม้ว่าตั้งแต่ไตรมาสสี่ที่ผ่านมาจะเริ่มกลับมาเสียส่วนแบ่งรายได้เพิ่มขึ้นก็ตามทีครับ